สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนวันนี้ทำวิดีโอวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2567 สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีวัตถุมงคลที่หายากนะครับ เข้ามานำเสนอ เผื่อท่านไหนสนใจบูชาก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เราจัดส่งให้ทันทีนะครับ วันนี้มีของสวยนะครับ ของสร้างน้อยนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านเคยถามหา ก็ได้นำเข้ามานะครับ ก่อนอื่นเลยกราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนท่านไหนที่เข้ามาแล้วเพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนี่คือเบอร์โทรศัพท์และ ID Line นะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับ รายการแรกขอนำเสนอนี่เลยนะครับ เหรียญปราบศัตรูพ่ายนะครับ นี่คือเนื้อนำฤกษ์นะฮะ เนื้อนำฤกษ์ครับ เป็นชุดนำฤกษ์นะครับ เป็นเนื้อทองระฆังซาติน ทองระฆังซาติน ลงยาลายไฟนะครับ ทองระฆังซาติน สวยงามมากนะครับ เหรียญนี้อยู่ในสภาพที่สวยมากนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียง 199 เหรียญเท่านั้นนะครับ เนื้อนี้นะฮะ เนื้อนี้สร้างเพียง 199 เหรียญ เนื้อทองระฆัง เนื้อทองระฆังซาติน นี่นะครับ ท่านจะเห็นคำว่านำฤกษ์อยู่ทางไหล่ขวาหลวงพ่อนะฮะ นำฤกษ์นะครับ นี่ครับนำฤกษ์ เหรียญนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ส่วนนัมเบอร์จะอยู่ทางไหล่ซ้ายหลวงพ่อนะครับ ทางไหล่ซ้ายนะครับ เลข 175 นะฮะ ถ้าสังเกตนะครับ จะมีตัวเลข นี่คือเนื้อทองระฆังนะครับ หายากมากนะครับ หายากมาก ปราบศัตรูพ่ายนะครับ แต่ว่ากล่องนี่จะเป็นกล่องเหมือนที่เขาให้มาเป็นกล่อง น่าจะเป็นกล่องของทองแดงนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ นี่คือพระแท้ 100% นะครับ รับประกันแท้ 100% เดี๋ยวดูให้ดูผิวเลยดีกว่านะครับ ความสวยงามของเหรียญนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ สวยมากนะครับ ลงยาเต็มสูบเลยนะครับ ลงยาลายไฟ ทองระฆังซาติน หายากนะครับ นี่คือเนื้อชุดนำฤกษ์นะครับ ปราบศัตรูพ่ายเพิ่งมีเข้ามานะฮะ เพิ่งมีเข้ามา สร้างปี 2564 นะครับ ทุกท่าน ท่านไหนที่สนใจก็ทักเข้ามานะครับ มีเพียงเหรียญเดียวนะฮะ มีเพียงเหรียญเดียวแล้วก็ สร้างน้อยด้วยนะครับ สร้างน้อยด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราพบกับรายการ เสมาเสืออมตะนะครับ เสมาเสืออมตะ นี่เป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงถูกต้องครับ เนื้อทองแดง นะครับเนื้อทองแดงไม่ตัดนะครับไม่ตัดขอบไม่ตัดปีกนะฮะนี่ ไม่ตัดขอบ สร้างเพียง199เหรียญเท่านั้นนะครับ ลงยาเต็มสูบเลยนะครับเนื้อทองแดง นี่เลยนะครับส่องให้ชมสวยๆเลยนะครับ สร้างเพียง199เหรียญ นะครับ วันนี้ได้ดูของที่สร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยๆนี่เลยนะครับ เสมาเสือมตะ เหรียญรุ่นนี้ออกปี 2561 นะครับ รับประกันแท้ 100% นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นทองแดงไม่ตัดปีกไม่ตัดขอบนะครับนี่ สวยมากนะครับ มีเข้ามานะครับให้สมาชิก ท่านไหนที่สนใจก็รีบสอบถามเข้ามานะครับ แล้วที่สำคัญเลขโค้ดนะครับเลข run number 74นะฮะ74เลข2ตัวด้วยนะครับ เลข74นะครับโค้ดจะอยู่ทางด้านบนนี้นะฮะ รับประกันแท้นะครับรับประกันแท้ 100% สวยงามมากนะครับ ส่วนรายการต่อไปนะครับขุนแผนทรงพายเทพนะครับ ขุนแผนทรงพายเทพนี้เป็นเนื้อสีแดงนะครับ สีแดงมาพร้อมกับงานเลนหนาๆงานเลนหนาๆ นะครับพร้อมกล่องเดิมด้วยนะครับองค์นี้มีกล่องเดิม สีแดงเป็นสีที่นิยมนะครับสีที่นิยมที่สุดนะครับ มีตะกรุดนี่คือขุนแผนทรงพายเทพท่านไหนสนใจนะครับรีบทักเข้ามาเลยนะครับสีแดง มีมาไม่บ่อยนะครับทุกท่านมีมาไม่บ่อย นะฮะ มาพร้อมกับงานเลนหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ประสบการณ์ มากมายนะครับอันนี้ปี 2559 จะ 10 ปีแล้วนะครับ สีแดงนี่ถือว่าเป็นสีที่ นิยมนะครับ เด่นทางด้านมหาอำนาจนะครับตบะเดชะ คงกระพันนะครับขุนแผนท่าน ครบเครื่องนะครับครบเครื่องเต็มสูตรนะครับ ทรงพายเทพนะครับ สวยงามนะครับองค์นี้ เป็นสีแดงนะฮะ ตะกรุดนี่นะครับ ตะกรุดทองนะฮะ มีเข้ามานะครับส่วนสีดำยังอยู่นะครับสีดำนี่สีดำก็สวยนะครับเมื่อกี้ให้ดูงานเลนนะครับนี่ งานเลี่ยมเลนกับงาน พลาสติกกันน้ำ นี่ก็สวยครับอยู่ในสภาพคมชัดนะครับใบหน้า สีดำนี่ ท่านไหนสนใจก็รีบทักเข้ามานะครับครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านไหนเข้ามาใหม่ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนสอหลวงนะครับสอหลวง ยังพอมีนะครับนี่คืองานเลี่ยมหน้ากากเลเซอร์สวยๆนะครับ ด้านหลังมี option ครบนะฮะ สอหลวงแล้วมีเส้นเกษานะครับ นี่คือสอหลวง ของพระอาจารย์โขงนะครับผมนี่ มีหลวงปู่มหาศิลาเสกนะครับหลวงพ่อไฉนนะครับทองแดงก็ยังมีนะครับทองแดงกับเนื้อทองฝาบาทที่เป็นเหรียญเปล่านะครับแล้วก็เป็นงานเลี่ยม ท่านไหนที่สนใจงานเลี่ยมแบบนี้จบเลยนะครับสวยๆ รีบทักเข้ามานะครับทุกท่านรีบทักเข้ามานะครับ รีบทักเข้ามา9อธิบดีนาคราช9อธิบดีนาคราชมีเข้ามานะครับ มีเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อ black rhodium black rhodium นี่สวยนะครับสวยมากแล้วทีนี้ งานเลี่ยมชิ้นนี้ จัดเต็มนะครับ มีเกศาหลวงพ่อหนักๆเลยนะครับแล้วก็จีวรนะครับ9อธิบดีนาคราชนาคนี่ก็เด่นทั้งเรื่องโชคลาภเมตตามหานิยม ครับเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ black rhodium นะฮะ black rhodium แคปภาพ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ งานเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงนี่เป็นผิวไฟนะฮะเนื้อทองแดงผิวไฟ ผิวไฟเลยนะครับ2657นะ2659นะครับนี่คือเลข run number นะครับเดี๋ยวดูเลข run number อันนี้ให้นะครับ เพราะว่าสร้างโอ้ยนะครับ <laughs> สร้างไม่เยอะนะครับพิธีใหญ่พิธีดีนะครับ โอ้ black rhodium เหรียญนี้นะครับ number 13นะครับเลข2ตัวนะครับ ท่านไหนเกิดนะครับโซนวันเกิดนะครับ เลข13นะทุกท่านเลข13นะครับ โอ้เลข2ตัวนะครับ ส่วนเหรียญนี้เลข70นะครับ1370นะครับนี่เลข13แล้วก็70นี่คือ เลข2ตัวนะครับ มนพญาเสือเฒ่านอนกินเนื้อนวะ หน้ากากเงินสนใจก็รีบทักเข้ามา วันนี้เดี๋ยวทำวิดีโอสอบถามนะครับ แล้วก็เนื้อปอกลูกปืนอันนี้เป็นตะกรุดปอกลูกปืนนะครับปี2564เอ้ย2563นะครับ นี่นะครับตะกรุดปอกลูกปืน ก็ทักทายกันเข้ามานะครับถ้าท่านไหนสนใจก็รีบทักเข้ามานะครับจัดส่งให้ทันทีนะครับโดยผมเก่งขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ทางนี้นะครับไลน์ท่านไหนไม่เก่งก็โทรเอานะครับ สามารถโทรได้นะครับดูวิดีโอสนใจรายการไหนก็ทักเข้ามาเพราะผมยังมีอีกมากมายหลากหลายรายการนะครับ ยังมีอีกหลากหลายรายการเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับก็กลับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ